นี่เป็นไงพี่ดูหน้าจอครับเป็นไง Mu-X พี่ 3.0 Ultimate นะ มี Navigator ในตัวครับ และคันนี้เลขไมล์เพียง 94,258 กิโลภายในสวยมากรถได้สีดำ เป็นรถเครื่องใหญ่คันใหญ่พี่เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะครับ Ultimate สีดำสวยๆ ล้อขอบ 20 นะครับ ราคาดีราคาพิเศษกันไปเลยครับพี่คันนี้นะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้เอารถครอบครัวเข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu Mu-X โฉมนี้นะครับคันนี้คือตัว Ultimate นะครับเป็น 3,000 Ultimate ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับรถเนี่ยเป็นปี 2020 รถได้สีดำนะครับ ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะคันนี้สวยกริบเลยผมบอกเลยว่าโหถูกใจนะโดยส่วนตัวชอบมากเลยนะรถที่เป็นเครื่องใหญ่ๆ แล้วก็ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับนะเพราะว่าอะไรนะมันดีนะคือมันไม่อืดแล้วมันไม่หนักเกียร์นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับเลขไมล์เพียง 90,000 กว่ากิโลครับ ไมล์ 90,000 กว่ากิโลพี่ได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate ปี 2020 และดูทะเบียนครับ 6676 พี่เลขสวยมากนะครับนะหน้าหล่อๆ เครื่อง 3,000 นะครับ ไมล์ 90,000 นะราคาค่าตัวเปิดขายนะครับ 899 โหถูกมาก 899 พี่ Ultimate 3.0 ขับ 2 ฝาท้ายไฟฟ้า ดิสเบรก 4 ล้อนะครับเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังมีให้ครบนะครับเซ็นเซอร์หน้า 4 เซ็นเซอร์หลัง 4 พี่โหสุดๆอะคันนี้ละคือ Mu-X อะคือโดยปกติ Mu-X จะเป็นอะไรที่แบบดูแบบ โบราณโบราณนะ แต่โฉมนี้ออกมานี่คือแบบสุดยอดจริง ยอมรับเลยว่าดีนะทั้งช่วงลงช่วงล่าง <coughs> นะครับ แล้วก็พวกดีไซน์ใหม่ นะครับ ชุดกันชนนะครับสองฝั่งแน่สนิทแบบนี้เลยนะสำหรับตัว Isuzu Mu-X คันนี้ปี 2020 นะครับ ใครสนใจนะครับ มีคันเดียวนะพี่ 3,000 ขับ2นะติดต่อได้เลยนะครับ 0965355153 นะพี่ดูล้อแม็กนะเป็นลายใบพัดลายใหม่ นะครับเป็นยางมิชลินไฟมาซี SUV ตรงรุ่นเลยครับพี่คันนี้นะครับนะช่วงล่างเดิมๆเนี่ยเหมือนออกห้างป้ายแดงมาเลยพี่ดู เหมือนออกห้างป้ายแดงมาเลยใหม่มาก ใหม่มากนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ 4 จุดนะครับรวมถึงไฟหน้านะครับที่เขาเปลี่ยนเป็นตัวเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเขามันจะมีชื่อเขาอยู่เนี่ย Isuzu LED Lighting นั่นเองนะครับนะมีโปรเจคเตอร์มี daytime มาให้นะครับชุดกระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับกันชนเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะผมชอบเลขทะเบียนมากเลย1ขบ6676เลยผมว่าทะเบียนจองแน่นอนเลย ทะเบียนจองแน่นอนเลยคันนี้ นะครับที่สำคัญคือฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับกับ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate นะครับโอ้โหดูดิ ไม่มีที่ติพี่ดูความเงาความงามของตัวรถนะดูชุดกันชนดิ ชิดแบบเนี้ย แล้วดูสีครับ สวยปิ๊งพี่ดิสเบรก4ล้ออีกต่างหากและโฉมนี้นะเขาได้ล้อขอบ 20 เดิมๆจากโรงงานเลยนะ คือไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับรถสวยอยู่แล้ว นะครับถ้าเทียบปี 20 นะ Isuzu Mu-X กับตัว Fortuner นี่ราคาห่างกันแบบน่าจะมี 300,000 น่ะ น่าจะมี 300,000 ถ้าปี 20ของ Fortuner มันก็น่าจะเป็นพวก Legender อะไรอย่างงี้เนาะราคามันยังอยู่ล้านอยู่เลย ล้านกว่าๆนะครับแต่ถ้าเอา Mu-X ตัวนี้แล้วออปชั่นเยอะมากตัวนี้ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ นะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าหมดนะครับดีไซน์คันนี้นะผมบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวสวยงาม โฉบเฉี่ยวสวยงามนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในตัวนี้เบาะก็จะเป็นสีออกสีอ่อนๆนะครับสวยๆนะเป็นสีแบบอ่อนๆแบบนี้ สวยงาม นะตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาด ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะหนัง Coolmax ได้เป็นเบาะหนัง Coolmax แล้ว นะครับตัวนี้เนาะเป็นเบาะ Coolmax นะแล้วก็พวกพวงมาลัยใหม่เขานะประตูทุกอย่างใหม่หมดเลย นะครับตัวพวงมาลัยตัวใหม่ของ Mu-X โฉมนี้นะครับมันจะมีขนาดเล็กลง แต่วงเลี้ยวเนี่ยเท่าเดิม นะวงเลี้ยวเท่าเดิมนะครับเล็กลงกระชับแล้วก็ได้ตัวเพิ่มพวก เกียร์ paddle shift เข้ามา paddle shift เข้ามานะครับสองฝั่ง นะครับไฟหน้าเป็นออโต้นะครับมันก็จะมีแล้วคันนี้เชื่อไหมว่า SUV คันนี้ มี Cruise Control แล้วก็มี Adaptive แจ้งเตือนการชนด้านหน้าครับเขาจะมีกล้องอยู่ด้านบน กล้องอยู่ตรงนี้ นะมันจะเอาไว้วัดระยะ นะครับเอาไว้วัดระยะแบบจับความเร็วตามคันหน้าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งรถสวยนะดีไซน์เดี๋ยวผมลองกดสตาร์ทให้ดูนะหน้าจอก็เป็นจอตัวใหม่ นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะสวยงามนะเขาจะสามารถเช็คอะไรต่างๆได้จากหน้าจอหมดเลย นะไมล์เพียง 94,000 นะ200 กว่ากิโล นะครับ เดิมสวยพี่แอร์ออโต้นะครับเป็นแบบเปียโน นะเป็นแบบเปียโน นะครับเกียร์เป็นอัตโนมัติคือดีไซน์ของเกียร์เขาเนี่ยมันดูเป็นเหมือนเกียร์ไฟฟ้านะ มันเหมือนเป็นเกียร์ไฟฟ้านะมันปรับบวกลบได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เบรกมือไฟฟ้าครับพี่ มาพร้อม auto brake hold นะครับแล้วก็มีตัว auto start stop นะครับมีปุ่มปิดเซ็นเซอร์นะครับเป็นตัว P ตัว parking นั่นเองนะครับแล้วอันนี้เป็น traction control นะครับอันนี้ดีนะช่วยชะลอลงทางลาดชันนะบางทีเราเอาไปขึ้นเขาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ มันจะไม่เปลืองเบรกอะเอาง่ายๆคือมันจะไม่เปลืองเบรกรถมันจะช่วยเหน่วงนะมันจะใช้กำลังเครื่องอะหน่วงไว้ มันก็เหมือนกับเราใช้เกียร์ที่เป็น manual นั่นแหละ นะครับ นะแผงประตูนะครับเป็นสีดำตัดกับสีทองนะแล้วก็หุ้มด้วยหนังแบบนี้ หุ้มด้วยหนังแบบนี้ นะสวยๆเลยพี่ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate ขับเคลื่อน2ล้อเดิมทุกตรง เดิมทุกตรงพี่รถมายังไงออกอย่างนั้นเลย นะคันนี้คุ้มใครอยากได้นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลย 096 535 5153 นะครับ ผมยกให้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานเลยนะสำหรับปีนี้นะเพราะว่าด้วยตัวราคาแล้วก็ออปชันที่ได้เข้ามานะครับมีบาร์จับมีทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี USB นะครับแล้วก็ที่เสียบไฟที่เป็นแบบที่เสียบไฟบ้านนะครับแต่ว่าโฉมนี้นะครับเขาไปถอดเรื่องตัวจอกลางออก นะมันจะไม่มีจอกลางนะแต่ตัวเบาะเนี่ยน่าใช้งานนะเบาะหนังเขาเนี่ยดูแบบนุ่มๆนะครับ MU-X นะพอเป็นโฉมนี้เขาเลิกติดจอกลางมาแล้วไม่มีแล้วนะครับตัวแอร์อยู่บนหลังคาเหมือนเดิมนะครับเขาจะถอดออกนะมันก็น่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย นะครับเขาเอาไปใส่เป็นพวกตัว Adaptive Cruise Control Lane Keep อะไรพวกนี้ไปแทน นะครับ ด้านท้ายคันนี้พี่เซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนกัน นะครับไฟท้ายเนี่ยเป็น LED นะเป็นโคมแบบ smoke นะครับไฟเป็น LED สีแดงนะครับมีไฟเลี้ยวกับไฟ เลี้ยวกับไฟถอยนะที่จะเป็นหลอดไส้นะครับแล้วก็ diffuser ด้านล่างนะครับ สวยงามนะคันนี้ติดกล้องถอยหลังมาให้ไอ้กล้องมองหลังมาให้อีกนะเป็นกล้องบันทึก นะครับเป็นกล้องบันทึกแต่จริงๆกล้องเดิมมีอยู่แล้วนะครับสำหรับกล้องถอยหลัง นะครับเนี่ยสีเดิมสวยทั้งคันเลยพี่ใครสนใจนะครับโทรได้เลย 096-535-5153 นะในโคมไฟเขาก็ปั๊ม MU-X ไว้ ปั๊มไว้แบบนี้แล้วพี่ดูสีดิ สวยมากผมไม่ได้หลอกคือคันนี้สวยจริงราคา899เท่านั้น ราคา899เท่านั้นแล้วประตูสวยสองฝั่งเหมือนกันหมด สวยทั้งสองฝั่งเนี่ย สวยหมดเลยพี่ ฟรีดาวน์แน่นอนนะราคาเราขายถูก899พี่นะรถปี2020นะครับรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับใครสนใจอยากดูรถทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาติดต่อได้ก่อนนะครับ 096-535-5153 นะครับตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะรถสวยๆพี่ยางเยิงใหม่หมดคัสซีนี่สวยปิ๊งเลย สวยปิ๊งเลยเนี่ย ล้อเนี่ยไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับคัสซีด้านหลังเห็นไหม แห้งๆเลย แห้งๆเลย นะครับล้อเป็นขนาดแบบว่ายางเป็น 265 50 R20 นะครับพอดีไซน์ออกมาได้ล้อขอบ 20 นะครับโหสวยมากไฟเลี้ยวแก้มข้างกุญแจ keyless มีครบ 2 ดอกนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ Isuzu Mu-X นะครับ 3.0 Ultimate นะขับเคลื่อน 2 ล้อพี่โหอย่างดี ผมบอกเลยว่าอย่างดีสำหรับคันนี้นะครับพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับสุวินทวงศ์ซอย 1/1 นะครับอยากดูรถทดลองขับโทรเข้ามาได้เลย 0965355153 อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็โทรเข้ามาได้เหมือนกันนะครับหรือจะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะก็มี detail รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนั่นเอง นะฝากไว้ด้วยพี่ๆ 3.0 Ultimate น่าใช้งาน 899 ครับ